เนี่ย เส้นด้ายแบบนี้ คุณตีว่าที่ไหนล่ะ นะ ความเก่าระดับนี้ ความเก่าระดับนี้ ถึงสมเด็จโตไหมเห็นไหม นี่กระบวนการผลิตมันเหมือนกับของบางขุนพรหมเลยใช่ไหม ลักษณะของเส้นซุ้มพระเนี่ยเห็นไหม มาส่องดูเนื้อแล้วเพื่อนๆจะโอ้โหเลยใช่ไหม เนี่ย เนื้อเขาเนี่ยเป็นเนื้อผง ซึ่งหนึกนุ่ม คือพระเนื้อผงเนี่ยมีน้ำหนัก นะครับมีน้ำหนัก แล้วเราดูกระบวนการผลิตเนี่ยเราเข้าใจ คือการอธิบายพระแท้หรือไม่แท้เนี่ยมันเริ่มจากกระบวนการผลิตก่อน ใช่ไหม ของปลอมมันถึงได้ลอกเลียนนะคือเขาถอดพิมพ์พอเขาถอดพิมพ์เนี่ยเขาก็เนี่ยอย่างเนี้ยเห็นไหม มันพยายามทำให้เหมือนไง แต่ ความแตกต่างมันเห็นได้ชัด นะ